การฟอกฟลัชชิ่งเกียร์คือการดึงน้ำมันเกียร์เก่าออกจากระบบทั้งหมด 100% นะครับ เพื่อเปลี่ยนถ่ายเอาน้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไปแบบ 100% เช่นกัน น้ำมันเกียร์ที่เราเปลี่ยนถ่ายปกตินั้น มันจะเปลี่ยนถ่ายได้แค่ตรงที่อ่างเกียร์เท่านั้นนะครับ หลายๆคนไม่รู้นะ คิดว่าการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์จะเหมือนกับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง คือถ่ายออกมาแล้วก็ออกมาหมดเลย ไม่ใช่นะครับ น้ำมันเกียร์ออกแค่ตรงอ่างเกียร์นะ เดี๋ยวผมเอาอ่างเกียร์ให้ดูของ Lexus คันนี้ นี่จะให้ดูนะครับ นี่คืออ่างเกียร์ของ Lexus คันนี้นะครับ ใช้เกียร์เดียวกันของกับ Toyota หลายรุ่นอยู่ นี่เห็นไหมอ่างเกียร์มีปริมาตรแค่นี้ น้ำมันที่อยู่ในอ่างเกียร์เท่านั้นนะที่จะถูกถ่ายออกมาได้ โดยจะถ่ายผ่าน รูถ่ายน้ำมันเกียร์ตรงนี้ เห็นนะ รูนี้นะครับ น้ำมันเกียร์ก็จะออกมาแค่จากตรงนี้ แล้วก็ที่เหนือกว่าอ่างเกียร์ขึ้นไปนิดนึงเท่านั้นเอง แต่ ที่เหลืออยู่ในระบบนะครับ จะอยู่ใน torque converter อยู่ในชุดกลไกของเกียร์ อยู่ในสมองเกียร์นะครับ ยังออกมาไม่หมดนะฮะ ต้องใช้เครื่องเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถเปลี่ยนถ่ายได้ด้วยการไขน็อตอ่างแบบนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูที่ตัวรถเลยว่ามันอยู่ตรงไหน อันนี้เห็นมานี่ตรงนี้ นี่คืออ่างเกียร์นะครับ เห็นนะเหมือนกันเลย ตำแหน่งเดียวกันเห็นนะ แล้วก็เห็นไหมตรงเวรที่มันประกบขึ้นไปตรงนี้ เหนือขึ้นมาตรงนี้จะเป็นตัวห้องเกียร์ที่อยู่ใต้สมองเกียร์นะครับ ก็จะมีน้ำมันเกียร์อยู่บริเวณนี้ด้วยนะดังนั้นเวลาเปลี่ยนถ่ายก็จะได้แค่ตรงนี้ แต่ว่าจะมีตรงนี้เห็นนะ ชุดเกียร์ torque converter ที่อยู่ตรงนี้น้ำมันเกียร์ที่อยู่ในนี้จะออกมาไม่ได้ มันจะอยู่ในลูก torque นะครับ ออกมาไม่ได้ ฉะนั้นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ จึงแบบปกตินะ จึงทำได้แค่ประมาณ 30% เท่านั้น ที่เหลือ อีกประมาณ 70% อยู่ในระบบเกียร์เปลี่ยนถ่ายมาไม่ได้ครับ ฉะนั้นเวลาเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ใหม่มันก็ไปปนกับของเก่าไง ประสิทธิภาพที่ได้ก็น้อย การดูแลรักษาชุดเกียร์นะครับ ก็จะสู้การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ใหม่ทั้งหมดไม่ได้ ทีนี้ทำไมเมื่อก่อนยังไม่มี เมื่อก่อนมันยังไม่มีเครื่องฟอกฟลัชชิ่งไง เลยไม่สามารถทำได้ จะทำแบบนี้ได้ก็คือต้องรื้อเกียร์นะครับ เท่านั้นนะ ถ้าใครดูแลเกียร์ดีๆนะ ใช้วิธีนี้นะ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ได้ 100% นะ เกียร์อายุยืนแน่นอน เพราะว่าน้ำมันเกียร์เนี่ยมันเสื่อมตามเวลาด้วยนะครับ มันออกซิเดชันกับความชื้นนะ จะทำให้น้ำมันเกียร์เสื่อมสภาพ พอน้ำมันเกียร์เสื่อมสภาพพวกเคมีต่างๆ ที่มันจะต้องคอยดูแลหล่อลื่นถ่ายเทอุณหภูมิลดการสึกหรอเนี่ย มันจะเสื่อมไป ทำให้ชุดกลไกเนี่ยมีอายุการใช้งานที่สั้นลงอย่างแน่นอน อันนี้ไม่ต้องพูดมากเลยของมันเสื่อมแล้ว น้ำมันเกียร์มันเสื่อมแล้ว ยังไงก็สู้ของใหม่ไม่ได้ถูกไหม ทีนี้การฟอกฟลัชชิ่งเกียร์ทำยังไง ต้องใช้เครื่องแบบนี้ครับ เครื่องตัวนี้